คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องฝุ่นที่หนักแล้วนะคะวันนี้เป็นอีกวันสำคัญหนึ่งที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอุบัติเหตุด้วยค่ะเป็นวันครบรอบสามปีพอดีกับการสูญเสียคุณหมอกระต่ายจากอุบัติเหตุบนทางม้าลายนะคะในขณะเดียวกันค่ะครม.เองก็ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันปลอดภัยของผู้ใช้ถนนด้วยนะคะเพื่อหยุดความสูญเสียทางอุบัติเหตุบนท้องถนนประกาศกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะการสูญเสียไปของคุณหมอกระต่ายจะได้กฎหมายดีๆหรือว่าจะได้ทางเท้าดีๆกลับมาหรือไม่วันนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วพูดคุยกันกับคุณนิตยากีรติเสริมสินนะคะทางม้าลายพูดกันมาตลอดอยากให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยจนถึงวันนี้จากกรณีของคุณหมอกระต่ายสามปีแล้วเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือยังคะ
เปลี่ยนแปลงแรกๆเลยก็คือกายภาพนะคะรวมถึงกฎหมายบางส่วนเท่านั้นเองแต่ว่ามันยังคืบไปได้ไม่มากเนื่องว่ามีการติดข้อจำกัดอยู่หลายประการแต่ก่อนหน้านี้นะคะคุณบุษรินและก็คุณผู้ชมคะเรานะคะมีข้อเสนอนะคะที่หลายส่วนเสนอเข้ามาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอุบัติเหตุรวมถึงกลุ่มของ Rapid Crossing เขาก็มีข้อเสนอเมื่อตั้งแต่ต้นปี ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็คือเขาขอให้นายกรัฐมนตรีตอนยุคคุณเศรษฐาทวีสินนั้นมีการผลักดันในการปรับแก้กฎหมายหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะคุณบุษรินเรามาดูพร้อมกันนะคะว่าสิ่งที่เขาเสนอห้าข้อก่อนหน้านี้มีอะไรแล้วดูต่อจากนี้ไปนะคะว่าห้าข้อนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วบ้างค่ะอันดับแรกค่ะก็คือปรับบทลงโทษการออกกฎหมายเป็นมาตรการใหม่ในพระราชบัญญัตินะคะการจราจรทางบกนะคะอันนี้ก็คือมีการปรับบางส่วนอย่างเช่นในเรื่องของกฎหมายบางประการนะคะเรื่องของทางม้าลายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรื่องของโทษปรับหลายส่วนเหมือนกันถัดมาเป็นเรื่องของการปรับปรุงการออกแบบใบอนุญาตใบขับขี่อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันคุณผู้ชมคะใบขับขี่ถ้าเทียบเคียงจากเหตุการณ์คุณหมอกระต่ายก็คือใบขับขี่บิ๊กไบค์ที่เคยชนคุณหมอกระต่ายนั้นเขาออกใบอนุญาตนี้แล้วนะคะแต่ว่าการตรวจจับที่แท้จริงการเอาโทษผิดเรื่องบิ๊กไบค์ก็ยังไม่ได้เกิดผลมากนักขณะเดียวกันนะคะกฎหมายกำหนดความเร็วในเขตเมืองไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เขาเสนอในช่วงต้นๆนะคะต่อไปจะเปลี่ยนเป็นอะไรเดี๋ยวอาจจะมาต้องมาชมกันแล้วก็ทางม้าลายปลอดภัยตอนนี้กรุงเทพมหานครปรับกันค่อนข้างมากจะมากเท่าไหร่นะคะก็ต้องดูกันค่ะต่อมานะคะเป็นการเพิ่มโทษหนักกับคนดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็คนขับรถรวมถึงการจำคุกแล้วก็ปรับด้วยนะคะเพิ่มเป็นสองเท่าคุณบุษรินถ้าเกิดว่าคุณเมาแล้วขับหรือว่าใครก็ตามนะคะที่เมาแล้วขับกระทำผิดซ้ำเรื่องนี้ก็จะต้องมีโทษเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
อืม อือหือ ก็ถือว่า มีมาตรการหลายอย่างเลยที่คืบหน้าไปเยอะนะคะ อย่างข้อเสนอ ห้า ข้อที่คุณนิตยาวิเคราะห์มาคุณผู้ชมก็มีความคืบหน้าไปทั้งเรื่องของการปรับเรื่องของการลงโทษ เรื่องของการเพิ่มทางม้าลายที่ปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญอย่างที่เราเน้นย้ำกันไปวันนี้เป็นวันครบรอบ สาม ปีพอดีนะคะ ที่คุณแม่คุณหมอกระต่ายเนี่ยไปร่วมงานในวันปลอดภัยของผู้ใช้ถนนทางม้าลายทั่วประเทศปลอดภัยนะคะ ที่โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เขตราชเทวีนั่นเอง แต่ว่าอันนี้เป็นแฟ้มภาพเก่านะคะ ก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศกันเล็กน้อยนะคะ โดยในวันนี้นะก็จะมีคณะกรรมการด้านโครงสร้างพื้นฐานและด้านยานพาหนะที่เกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนน เครือข่ายพลังผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุท้องถนน สสส แล้วก็ภาคีเครือข่ายเนี่ยมาร่วมอยู่ในงานครั้งนี้ด้วยค่ะ ด้านของคุณรัชนีซึ่งเป็นคุณแม่คุณหมอกระต่ายในฐานะของรักษาการประธานเครือข่ายพลังผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนก็เปิดเผยนะคะว่าอุบัติเหตุทางถนนไม่เพียงแต่ทำให้คนเสียชีวิตเท่านั้น ยังมีผู้บาดเจ็บและพิการในแต่ละปีเนี่ยเป็นแสนคนเลยนะคะ การสูญเสียของหมอกระต่าย พ่อแม่และน้องก็รู้สึกยากลำบากมากกว่าจะก้าวข้ามผ่านความโศกเศร้าที่รุมเร้าเข้ามาในครอบครัวนะคะ มีการให้สัมภาษณ์ด้วยว่าคุณแม่ก็ร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำอีก แม่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะคะ ที่จะยอมรับความจริงให้ได้ ความโศกเศร้าความอาลัยแสนสาหัสเนี่ยก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะ ส่วนคุณพ่อค่ะคุณนิตยาก็อ่อนไหวเหมือนกันนะคะ พอพูดถึงลูกทีไรก็อยากร้องไห้เหมือนกันค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะการสูญเสียครั้งนี้นะคะก็ไม่ได้สูญเปล่าซะทีเดียวนะคะเนื่องจากว่ามันยังเปลี่ยนในเรื่องของกายภาพอีกหลายๆด้านค่ะก็เลยอยากชวนคุณผู้ชมนะคะมาดูว่าหลังจากที่กลุ่ม Rapid Crossing รวมถึงคุณพ่อคุณแม่และเครือข่ายต่างๆมีข้อเสนอห้าข้อณปัจจุบันนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วบ้างเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะดิฉันกับคุณบุษลินจะเล่าพร้อมๆกันเลยว่าเกิดอะไรในเหตุการณ์ค่ะอันดับแรกเลยนะคะต้องบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะจากเดิมนั่นก็คือว่ากฎหมายไทยเปลี่ยนอะไรไปแล้วบ้างจากเหตุการณ์คุณหมอกระต่ายอันดับแรกเมื่อตอน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะพบว่านะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมสูญเสียคุณหมอกระต่ายกทมปรับปรุงนะคะเรื่องของภูมิทัศน์ร่วมถึงทางม้าลายนะคะมากกว่า สองพันแปดร้อยแปดสิบหก จุดแล้วนะคะคุณบุษลิน
ค่ะ
ก็ถือว่าเปลี่ยนไปมากนะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เลยทำให้กรุงเทพมหานครเริ่มขยายต่อยอดไปด้วยนะคะในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะกว่า สองพัน จุดนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จุดถัดมาค่ะคุณบุษลินอย่างที่เราเห็นกันก็คือกฎหมายเมาแล้วขับกระทำผิดซ้ำอันนี้เปลี่ยนนะคะคุณบุษลินคะเปลี่ยนไปไม่ต่ำกว่าสองปีตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตามพรบจราจรนะคะฉบับที่ สิบสาม จะพบว่าเพิ่มโทษผู้กระทำผิดซ้ำกรณีเมาแล้วขับนะคะ
อืม
ซึ่งถือว่า ผ้าภายใน สอง ปีนับแต่วันกระทำผิดครั้งแรกเพิ่มโทษจำคุกนะคะไม่เกิน สอง ปีปรับ ห้าแสน บาทถึง หนึ่งแสน ขออภัยนะคะ ห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะคะแล้วก็ศาลก็จะลงโทษนะคะจำคุกปรับด้วยเสมอแล้วก็ถูกพักใบอนุญาตใบขับขี่ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีหรือว่าจะมีการเพิกถอนด้วยนะคะเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ด้วยถ้าหากว่าทำผิดนะคะจากกรณีนี้เนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจะพบว่ากฎหมายฉบับนี้คุณบุษริน
ค่ะ
ยังไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เพียงพอนะ
อือฮึ
บางทีคนเมาแล้วขับในหัวหมอเหมือนกันนะคะก็อาจจะหลบเลี่ยงนะคะไม่เป่าไม่ใช้อุปกรณ์แล้วก็อาจจะใช้วิธีการอื่นอาจจะยังไม่ได้ผลมากนักแม้จะมีการเสนอและปรับกฎหมายนั่นเอง
ค่ะ ปี หกห้า ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียเราเลยเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะคุณผู้ชมทั้งมิติของการปรับปรุงทางเท้า แล้วก็มิติของกฎหมายที่คุณนิตยาว่าไปเนี่ยมันยังไม่ฟังก์ชันเท่าที่ควรพอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว้นว่างมาสักปีหนึ่งมีแค่เรื่องของการปรับทางข้ามทางม้าลายเหรอคะคุณนิตยาเรื่องกฎหมายยังมีการพัฒนาต่อไหมคะ
ยังมีค่ะคุณบุษรินแล้วก็คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยมีการปรับในเรื่องของกฎหมายความเร็วนะคะในเรื่องในเขตเมืองนั่นเองนะคะปกติแล้วเนี่ยในเขตเมืองคุณผู้ชมคะเราจะมีความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะหลังมีการเสนอนะคะว่าขอ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงปรับแก้แล้วค่ะก็ปรับแก้ให้เหลือ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะในเขตกรุงเทพมหานครทุกเขตนะ
อืม ค่ะ
นอกจากว่าในเขตที่เป็นกรุงเทพชั้นในเนี่ยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะอันนี้คือปรับแก้แล้วในเขตกรุงเทพมหานครแต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปเมื่อปรับแก้คุณผู้ชมคะประชาชนยังวิ่งเร็วเหมือนเดิม
<laughs> ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะตอนที่ฉันไปสำรวจเมื่อวานเนี่ยนะคะก็ไปนั่งจับสังเกตนะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยยังเร่งความเร็วอยู่ในจุดที่คุณหมอกระต่ายเสียชีวิตจุดนั้นก็ยังใช้ความเร็วเหมือนเดิมอยู่
ค่ะ อืม อืม
ขณะที่เวลามีคนมากดนะคะบริเวณตรงจุดปุ่มที่ขอทางม้าลายเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังชะลอให้น้อยนะ
อ่าพอใกล้ทางม้าลายจริงๆมันต้องชะลออัตโนมัติแต่ก็ยังเห็นแบบเบรกกระทันหันกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการสร้างความตระหนักรู้หรือว่าสร้างทัศนคติของสังคมด้วยนะคะคุณนิตยาพอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ก็ถือว่าเห็นความคืบหน้าไปหลายมิติเหมือนกันแล้วก็กลุ่ม Rabbit Crossing เองก็มีการยื่น เจ็ดหมื่น รายชื่อนะคะโครงการทางกระต่ายด้วยนะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเหมือนกันแล้วก็เราก็ไม่อยากเห็นเหตุการณ์ในลักษณะของคุณหมอกระต่ายเกิดขึ้นซ้ำรอยนะคะคุณนิตยา
ค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะคุณบุษรินแล้วก็คุณผู้ชมคะมันเป็นเรื่องของ กฎหมายใบขับขี่ปรับเปลี่ยนนะคะเรื่องของบิ๊กไบค์เนี่ยมันเปลี่ยนมาก็จริงนะคะตั้งแต่เกิดเหตุนะคะคุณหมอกระต่ายจุดนี้เนี่ย มีการเปลี่ยนมาตั้งแต่ก่อนที่เกิดเหตุคุณหมอกระต่ายพอเกิดเหตุคุณหมอกระต่ายการตรวจจับการบังคับคดีต่างๆยังเป็นช่องว่างอยู่ค่ะจุดนี้ก็เลยเป็นจุดสำคัญที่นักวิชาการด้านอุบัติเหตุก็มองว่าเรื่องนี้อาจจะต้องปรับเพิ่มนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการออกกฎหมายแล้วไม่มีการบังคับใช้ได้จริงแล้วจะไปเอาผิดใครล่ะคะคุณบุษริน ค่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่สำคัญค่ะขณะเดียวกันนะคะนักวิชาการด้านอุบัติเหตุเขาก็มองว่าเรื่องนี้มีความสำคัญมากที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะคะไปสู่การจัดการนั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ดิฉันได้ไปสำรวจนะคะในเรื่องของทางม้าลายนะคะที่อยู่ในบริเวณเขตราชเทวีนะคะแถวแถวถนนพญาไทที่เกิดเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปดูพฤติกรรมของแต่ละคนค่ะว่าเขาเปลี่ยนจริงหรือไม่สามปีหลังการเสียชีวิตของแพทย์หญิงวลัยลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือหมอกระต่ายแพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบริเวณจุดนี้หลังถูกผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลายหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ถนนพญาไทได้มีการปรับปรุงบริเวณนี้ครั้งใหม่ ทั้งการติดตั้งไฟจราจรทาสีทางม้าลายและอุปกรณ์กดสัญญาณไฟเพื่อขอใช้ทางม้าลาย
กรุณารอข้ามตามจังหวะสัญญาณไฟคนข้ามถนน
แต่นี่คือสิ่งที่เราพบล่าสุดหลังเฝ้าสังเกตการณ์ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ช่องว่างเกาะกลางย้อนสอนข้ามจากถนนพญาไทมาอีกฝั่ง ขณะที่รถหลายประเภทที่มุ่งหน้ามาจากสี่แยกราชเทวีพอถึงถนนโล่งต่างก็รีบใช้ความเร็ว ขณะที่รถบางคันไม่ชะลอให้คนข้ามทางม้าลายแม้มีสัญญาณไฟขอทาง ด้านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยใกล้จุดเกิดเหตุเล่าให้ฟังว่าแม้จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมสัญญาณไฟต่างๆแต่พฤติกรรมของคนใช้รถยังไม่เปลี่ยนไปมากนัก
คือถามว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนี่ตามที่ผมอยู่นี่มาหนึ่งปีนะครับตามที่ดู แล้วก็เห็นพฤติกรรมการขับรถไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์ ผมว่าพฤติกรรมนี่ ยังไม่เปลี่ยนเท่าที่ควร และ คนที่ยังไม่รู้เส้นทางนี่ก็ยังใช้ความเร็วอยู่โดยที่ไม่คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยพาเกือบทุกวัน แต่อุบัติเหตุไม่เคยเกิดแต่ถามว่าเกือบจะเกิดไหมเกือบก็หลายครั้ง แม้มีอุปกรณ์ก็ตามใช่ครับ ในจุดจุดนี้นะครับผมเพราะมันเป็นถนนสามเลนตรงนี้กว่าจะขับกว่าจะข้ามถึงเลนที่สาม เลนแรกก็ยังเสียวๆเลนสองก็จะรอดไม่รอดเลนที่สามใกล้ถึงฝั่งนู้นแล้ว
ไม่ต่างจากทางม้าลายจุดนี้ในเขตจตุจักรแม้คนที่ข้ามถนนจะใช้ความระมัดระวังอย่างมากแต่รถหลายคันยังคงใช้ความเร็วโดยไม่คำนึงถึงคนข้ามถนนบางคันแม้จะพยายามชะลอรถแต่รถที่ขับเลนถัดไปก็ขับมาด้วยความเร็วซึ่งอาจเป็นจุดเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุได้
โอ้สองปีเลยครับ จอดอยู่ที่นี่
สองปี
เห็นมีอุบัติเหตุอยู่ครั้งเดียวนึงครับ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
อ่ามี คนแก่ข้ามถนนพอดีแท็กซี่แกออกตัวแกไม่เห็นครับ ว่ามีคนกำลังข้ามอยู่ มีครั้งเดียวแค่นั้นแหละ
เอ่อพี่คิดว่าทางม้าลายไทยปลอดภัยไหม
ไม่ปลอดภัยเลยครับ เพราะว่ารถขับไวครับขับไวมากแล้วก็คนเดินข้ามอย่างเงี้ยรถก็ ส่วนมากจะเป็นมอไซค์ครับเขาไม่ค่อยชะลอไม่ค่อยจอด
ช่วงเวลาเลิกเรียน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณหน้าโรงเรียนวัดดอนเมืองกรุงเทพมหานครซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองต่างจะทยอยมารับลูกหลานกลับบ้านเราก็พบว่าผู้ใช้รถใช้ถนนมีความระมัดระวังต่อเมื่อมีผู้ให้สัญญาณไฟเท่านั้นแม้จะอยู่ในเขตที่ติดกับโรงเรียนก็ตาม
ผมไม่ค่อยมั่นใจ ขนาด ข้ามทางม้าลายรถยังไม่หยุดเลยครับ ยังแบบ เห็นเราข้ามก็เหยียบส่งอะไรพวกเนี้ย เวลาข้ามถนนต้องดูให้ดีครับ ต้องรอจังหวะให้ดีเลยครับก็ให้ช่วยปรับนโยบายแบบว่าเห็นคนข้ามเนี่ยต้องหยุด ต้องหยุดอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่พอเห็นแล้วเดินข้ามเหยียบส่งเลย ก็อันตรายสุดตรงเนี้ยเด็กเยอะครับ
กังวลค่ะก็ถ้าหนูเห็นว่า มีความเร็วหรือว่าความไม่จำเป็นในการข้ามและรถขับเร็วหนูก็จะไม่ข้ามค่ะจะหลีกเลี่ยงในการข้ามถนนค่ะสำหรับหนูหนูก็ข้ามข้ามทางม้าลายไม่ค่อยบ่อยมากค่ะแล้วเวลาหนูข้ามหนูก็ต้องดู ว่ามีคนคอยพาข้ามหรือเปล่าหรือว่ามียามไหมแล้วก็ดูเวลารถว่าขับมาเร็วหรือขับมาช้าค่ะ
ปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีการปรับปรุงและติดตั้งสัญญาณไฟจราจรบริเวณทางข้ามเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและป้องกันอุบัติเหตุ ปัจจุบันกทมมีทางม้าลายทั้งหมด สองพันแปดร้อยแปดสิบหก แห่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรทางข้ามชนิดกดปุ่มเพิ่มจำนวน สิบห้า แห่งและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีการติดตั้งเพิ่มอีกปีละ สิบ แห่งและติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบเตือนทางข้ามอีกปีละ หนึ่งร้อย แห่ง ในขณะที่ประชาชนหลายคนก็คาดหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรณรงค์ให้ผู้ขับขี่มีพฤติกรรมคำนึงถึงความปลอดภัยต่อคนใช้รถใช้ถนนให้มากขึ้นรวมถึงการใช้เครื่องมือทางกฎหมายลงโทษผู้ฝ่าฝืนกฎกติกาให้รุนแรงขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย นิตยา กีรติเสริมศิลป์รายงาน จากพฤติกรรมที่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะคะมันคือสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อหมอกระต่ายคุณหมออนุรุตเสนอบอกว่าถ้ายังรณรงค์อยู่ต่อไปและไม่ได้คืบมันจะไม่ได้ประโยชน์ดังนั้นถ้าช่วยกันขับเคลื่อนเชิงนโยบายเรื่องนี้จะเป็นประเด็นใหญ่ที่จะสามารถช่วยสังคมได้ค่อนข้างมากค่ะ
อืม ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เกริ่นให้คุณผู้ชมฟังไปว่าครอบครัวของคุณหมอกระต่ายเนี่ยสูญเสียแล้วก็มีความรู้สึกเสียใจทั้งครอบครัวเลยนะคะกว่าจะผ่านเหตุการณ์ครั้งนั้นไปได้เนี่ยใช้เวลานานพอสมควรคุณพ่อหมอกระต่ายก็เช่นเดียวกันเหมือนที่คุณนิตยาบอกไว้นะคะพยายามที่จะทำมากกว่าแค่ รู้สึกเสียใจและจบไป แต่มากกว่านั้นก็คือผลักดันในระดับนโยบายระดับกฎหมาย โดยหวังว่าพรรคการเมืองจะเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ คุณพ่อหมอกระต่ายก็คือนายแพทย์อนิรุตสุภวัฒน์จริยากุลนะคะ คุณพ่อหมอกระต่ายได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยพีบีเอสด้วยนะคะ ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียในครั้งนั้น เห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงต่อเรื่องความปลอดภัยการใช้รถใช้ถนนที่ขยับไปในหลาย ๆ เรื่องนะคะ โดยเฉพาะทางกายภาพค่ะ เช่นมีการปรับขนาดของทางม้าลายให้ขยายใหญ่ขึ้นทาสีชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีปุ่มกดให้คนข้าม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าการแก้ไขในเชิงกฎหมาย โดยเฉพาะการเพิ่มโทษกับผู้ที่กระทำความผิด ยังเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าต้องใช้เวลาและมีกลไกตามขั้นตอนของกฎหมายด้วย เวลานี้เราอาจจะมีหน่วยงานกฎหมายที่กวดขันเรื่องนี้อยู่บ้างแล้ว เพียงแต่ขาดการทำงานร่วมกัน และการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการใช้ความเร็ว การกวดขันรถที่ไม่ต่อทะเบียน พรบภาคบังคับ ซึ่งหากปล่อยให้รถเหล่านี้ใช้บนถนนได้ เมื่อเกิดอุบัติเหตุผู้เสียหาย ก็จะขาดโอกาสที่จะได้รับเงินเยียวยาชดเชยตามกฎหมายค่ะ
ก็มีกฎหมายว่ารถทุกคันจะต้องทำพรบแต่ว่าก็จะมีรถจำนวนมากเอ่อไม่มีพรบแต่ก็ขับขี่กันทั่วบ้านทั่วเมืองตรงนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อผู้ประสบภัยอย่างมากเพราะว่าผู้ประสบภัยเนี่ยเอ่อถ้าเป็นรถที่ก่ออุบัติเหตุแล้วมีพรบก็จะได้ชดชาชดเชยระดับอย่างหนึ่งค่อนข้างเต็มที่ แต่ว่าถ้าเป็นรถที่ไม่มีพรบเนี่ยก็ได้ชดเชยเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองซึ่งผู้ประสบภัยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกเลยว่าจะให้รถคนไหนมาชนเขาว่ามีพรบหรือไม่มีเพราะฉะนั้นการชดเชยเยียวยาควรจะต้องเสมอภาคนะอันเนี้ยเป็นความเหลื่อมล้ำอย่างเอ่อเรียกว่า เห็นชัดเจนแล้วก็ เป็นความทุกข์ของผู้ประสบภัย
มีการขับเคลื่อนกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพรรคการเมืองจะรับข้อเสนอไปไหม ถ้าเท่าที่ดูในเวลานี้ยังไม่มีพรรคการเมืองไหนที่จะขับเคลื่อนเรื่องของอุบัติเหตุอย่างจริงจังเลยนะคะคุณนิตยา
จริงๆแล้วอยากจะฝากเสริมอีกนิดนึงนะคะก็คือเรื่องพรบที่คุณพ่อพูดนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีการใช้นโยบายบังคับให้ทำพรบแบบทุกคนต้องจริงจังเลยนะทำเพราะว่าเวลาไปชนคนอื่นเนี่ยค่ะมันก็จะสามารถชดเชยได้มากกว่าที่สูญเสียไปเพราะว่าถ้าไม่ต่อทะเบียนเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คุณพ่ออยากจะให้ขับเคลื่อนรวมถึงเรื่องความเร็วด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็มีหลากหลายข้อเสนอที่เกิดขึ้นในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสูญเสียนะ เมื่อ สาม ปีที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็ถือว่าเห็นความคืบหน้าค่ะ แต่จะขับเคลื่อนกันต่อไปยังไง อันนี้เป็นโจทย์ที่ใหญ่มากกว่าด้วยนะคะ